หนังสือเสียงชุดนวนิยายผจญภัยลี้ลับในป่าดงพงพีเมืองไทย ล่องไพร เล่มที่ 9 เทวรูปชาวอินคา ตอนนางพญาแห่งปาหัว นี่เป็นภาพซึ่งท่านจะเห็นได้ก็แต่ในเทพนิยายหรือที่อยู่ของนางพญาผู้ยิ่งใหญ่ในประวัติศาสตร์ดึกดำบรรพ์นี่คือวิมานของวิมานและข้าพเจ้าอยากจะคิดว่าอยู่ในความฝันด้วยซ้ำไปถ้าขณะนั้นจมูกไม่ได้สัมผัสกลิ่นหูไม่ได้สัมผัสเสียงและกายไม่ได้สัมผัสอากาศอันอบอุ่นเปลี่ยนไปจากที่ได้รับมาแล้วแต่ภายนอกต่อหน้าเราออกไปในขณะนั้นคือห้องกว้างพร้อมด้วยเพดานรูปโคมประดับประดาไปด้วยพระอาทิตย์พระจันทร์และดวงดาวล้วนแล้วแต่ประดิษฐ์ด้วยเงินและทองคำตามผนังหินอ่อนทั้งสี่ด้านก็ฝังแก้วผลึกสะท้อนแสงออกมาสว่างไสวแท่นใหญ่พร้อมด้วยถาดกำยานซึ่งควันลอยกลุ่นแผ่กระจายอยู่กลางห้องทุกสิ่งทุกอย่างทำด้วยทองทั้งถาดทั้งแท่นแม้กระทั่งพื้นซึ่งลาดพรมรูปไข่ใหญ่และสีแดงสดเอาไว้ตอนกลางทางด้านสุดของห้องนั้นและตรงกันข้ามกับประตูที่เราก้าวเข้าไปเป็นยกพื้นสูงแค่เอวพร้อมด้วยบันไดกว้าง3ชั้นบนยกพื้นนั้นตั้งอาสนะพร้อมด้วยพนักพิงเหนืออาสนะเองหญิงผู้หนึ่งนั่งอยู่ยืดตัวตรงและเพ่งสายตาออกไปข้างหน้าทุกอริยบทเป็นสง่าประหนึ่งนางพญาที่กุมโลกทั้งโลกไว้ในอุ้งมือแต่งกายด้วยชุดขาวพร้อมด้วยผมที่ยาวสลวยพร้อมด้วยใบหน้ารูปไข่ซึ่งงามอย่างยากที่ข้าพเจ้าจะเปรียบเทียบกับสิ่งใดได้ในตาทั้งคู่ดำขลับและเป็นประกายฟันซี่เล็กๆที่ปรากฏอยู่ในระหว่างริมฝีปากซึ่งบางและพริ้มเพลาขาวสะอาดไม่ต่างอะไรกับไข่มุกโกฮิมาพาเราก้าวเข้าไปหน้ายกพื้นนั้นครั้นแล้วก็คุกเข่าลงแล้วยกมือทั้งสองทอดออกไปข้างหน้าพลางก็อุทานว่าข้าปฏิบัติตามคำสั่งของท่านแล้วอาปาเตข้าได้ไปและข้าได้มาพร้อมกับบรรดาคนต่างเมืองซึ่งอวาโมว่าท่านต้องการพบตัวข้ายินดีที่เจ้าได้กลับมาโกฮิมาพร้อมด้วยคนเหล่านั้นเป็นคำตอบข้ายินดีด้วยที่มันเจ้าคนอสัตว์ไม่ได้ร่วมอยู่ในจำนวนนี้ข้ายินดีที่ได้ต้อนรับพวกท่านผู้มาแต่ทางไกล เจ้าผู้มีผมสีทอง มีตาสีฟ้าท่านผู้หน้าเต็มไปด้วยขน ท่านผู้ที่ทุกคนเชื่อถือได้ พ่อหนุ่มซึ่งชอบในการรบราฆ่าฟันและเจ้าผู้ไม่อิ่มในกาม นั่นคุณนายยายชีแกหมายถึงตาเกิ้ลนะนายกะเหลี่ยงชราหันมาทำตาโตกับข้าพเจ้า คอยฟังต่อไปตาเกิ้ลนั่นคืออาตาเปที่ใครๆในป่าหัวเชื่อฟัง ข้าพเจ้ากระซิบเตือนตาเกิ้ลรู้แล้วล่ะนายแต่ตาเกิ้ลไม่ใช่คนเมืองป่าหัวทำไมจะต้องมาประจานกันถ้าแกยังไม่หยุดฉันจะไม่พูดกับแกต่อไปข้าพเจ้ายื่นคำขาดโถนายถึงขั้นนั้นตาเกิ้ลก็กลั้นใจตายเท่านั้นเองขณะนั้นอาตาเปกำลังพูดต่อไปฟังเราท่านผู้มาแต่ทางไกล เรารู้ว่าอะไรทำให้ท่านตั้งหน้ามาปาหัวแต่เราไม่ชอบใจที่เห็นไอ้หน้าดำตาแดงมาในคณะของท่านมันเป็นคนที่นำความเดือดร้อนรำคาญมาสู่บ้านเมืองเราบัดนี้เจ้าคนอสัตย์สลัดหนีไปจากท่านแล้ว อันตรายใหญ่หลวงกำลังรออยู่ข้างหน้า การมาของพวกท่าน จึงเป็นที่ยินดีในการต้อนรับของเราเสียงระฆังดังเง่งง่างกังวานตามลมอันเย็นเฉียบมาแต่ไกล ข้าพเจ้าอดคิดไม่ได้ว่าเสียงนั้นทำให้ทุกอริยบถของอาตาเปเคร่งเครียดขึ้นมาอย่างกระทันหันเธอนิ่งฟังอยู่นานจนกระทั่งมันหยุดเงียบหายไป จึงได้เอ่ยขึ้นช้าๆและเต็มไปด้วยความครุ่นคิดอะไรทำให้สังฆราชาผิดจากถ้อยคำเราไปอย่างนั้นออกไปบอกเขาโกฮิมาว่าเราอาตาเปต้องการความสงบและอย่าให้ได้ยินเสียงระฆังนั้นอีกต่อไปโกฮิมาแต่จะมีประโยชน์อะไรอาตาเป เมื่อการมาของคนแปลกหน้าต่างเมืองเหล่านี้ไม่ได้เป็นความลับแก่ชาวปาหัวอีกต่อไป ทำตามคำสั่งไม่ใช่หน้าที่ของเจ้าที่จะซักถาม อาตาเปดุด้วยเสียงเด็ดขาด ขณะที่โกฮิมาเหยียดแขนทั้งสองออกไปข้างหน้าในท่าคำนับ และลุกขึ้นถอยกลับออกไปนั่นเองอาตาเปก็หันไปหาสานุศิษย์ของเธอที่นำเราเข้ามาเจ้าด้วยอาคาดี ออกไปเราต้องการจะอยู่กับท่านผู้มาจากเมืองไกลเหล่านี้แต่ลำพัง แต่หลังจากบุคคลทั้งสองออกไปแล้วเป็นเวลานานอาตาเปก็ยังคงนั่งนิ่งอยู่บนอาสนะนั้นในตาทั้งคู่มองข้ามศีรษะเราไปเหมือนกำลังคิดถึงอะไรและใจไม่อยู่กับตัว จนกระทั่งชั่วครู่ใหญ่ๆต่อมาจึงได้ลุกขึ้นยืนก้าวลงมาจากยกพื้นและเดินไปหยุดยืนอยู่ที่ช่องบัญชรด้านหลังทอดสายตาออกไปยังอากาศอันเวิงว้างและความมืดภายนอกพลางก็พึมพำเหมือนปรารภกับตนเองโดยไม่หันหน้ามาว่า เราคอยวันนี้ด้วยความหวาดกลัวมาช้านานนักหนา หวาดกลัวว่ามันจะมาถึงสักวันหนึ่ง และในที่สุดมันก็เกิดขึ้นอย่างหลีกเลี่ยงไม่พ้น ไม่ราท่านหมายถึงคำทำนายที่ประชาชนพลเมืองชาวปาฮัวเชื่อถือกันมาตั้งแต่ดึกดำบรรพ์งั้นเหรออาตาเป อาตาเป เปล่าเลยเจ้าผู้มีผมสีทองและตาสีฟ้าเราหมายถึงเตเปกสังฆราชาของนครปาหัวจะกระทำอะไรลงไปนอกเหนือจากความเห็นชอบของเราเพราะนั่นหมายถึงความแตกแยกภายในซึ่งจะนำภัยภายนอกมาสู่ปาหัว บอกเราได้ไหมอาตาเปว่าภัยนั้นคืออะไรข้าพเจ้าถาม อีกอึดใจหนึ่งเต็มๆไม่มีคำตอบจากอาตาเปเธอได้แต่ยืนนิ่งอยู่ที่นั่น ข้างช่องบัญชรซึ่งเปิดออกไปสู่ความว่างเปล่าภายนอกพร้อมด้วยร่างอันสูงระหงพร้อมด้วยสวดทรงซึ่งหาที่ติมิได้พร้อมด้วยผมที่ยาวสยายลงมาประบ่าและภายในชุดผ้าโปร่งที่มองเห็นส่วนสัตว์ของรูปร่างอันงามวิไล เหมือนรูปสลักจากฝีมือของจิตรกรชั้นเอกของโลกครั้นแล้วจึงได้ยินเสียงถอนใจในขณะที่เธอหันกลับมา ทวนกระทู้ถามของข้าพเจ้าด้วยเสียงอันไพเราะเหมือนระฆังและเลื่อนลอยราวกับแว่วมาจากคนละโลกว่า เฮ้ย ภัยนั้นคืออะไรท่านลืมเสียแล้วหรือท่านผู้ที่ใครๆเชื่อถือได้ว่ามีอะไรบ้างที่พวกท่านผ่านมา ท่านลืมแล้ว ท่านลืมเสียแล้วหรือ ถึงมาซูบีและบริวารของมันมาซูบีไมราอุทานแต่เจ้าชาวป่าพวกนั้นเคยมารังควานนครปาหัว2 ครั้งแล้วและทุกครั้งมีแต่จะแตกถอยกลับไป อาตาเปได้ฟังก็หัวเราะอย่างขมขื่น <laughs> มาซูบีจะกลับมาใหม่เรารู้อย่างที่ชาวปาหัวทั้งหลายรู้ว่ามันจะต้องกลับมาอีกครั้ง แต่ต่างกว่าคราก่อนก่อนปาหัวไม่อยู่ในฐานะที่จะเผชิญหน้ากับกำลังนักรบอันมหาศาลของมันต่อไป ไม่ราเพราะอะไรกันอาตาเปเธอตอบว่าเพราะอะไรเจ้าจะไม่ถามเราเจ้าผู้มีผมสีทองและตาสีฟ้าถ้าเจ้ารู้ว่าอำนาจของความกลัวทำให้มนุษย์เห็นแก่ความปลอดภัยของส่วนตัวมากกว่าสวัสดิภาพของส่วนรวม และความโง่เขลาเบาปัญญาทำให้มนุษย์เราตกเป็นเหยื่อของความหลงเชื่ออย่างงมงาย ฟังเราเจ้าผู้มีผมสีทอง และท่านผู้มาแต่เมืองไกล เราอาจจะมีอำนาจอยู่เหนือชาวปาหัวทั้งหลาย ตราบใดที่เขามีศรัทธาต่อเรา แต่ทันใดที่เขาได้ข่าวการมาของพวกท่าน ทันใดที่เขาได้คิดถึงคำทำนายเก่าแก่เกี่ยวกับความพินาศของนครนั้น ความเชื่อที่มีมาแต่ดึกดำบรรพ์หลายชั่วอายุคนก็จะแสดงออกมา ทุกคนต้องพากันหวาดกลัว แม้แต่สังฆราชเองก็พลอยเป็นไปด้วย มันเป็นสิ่งที่เราช่วยไม่ได้ เพราะ ศรัทธาไม่ใช่สิ่งที่จะได้มาด้วยการบังคับ นี่แหละที่ทำให้เราอเนจอนาถใจว่า ถ้าภัยจากพวกยักษ์มาซูบีมาถึงนครนี้อีกครั้ง ความแตกแยกในระหว่างชาวปาฮัวจะนำมาเพื่อความแหลกสลาย เราไม่แน่ใจด้วยซ้ำไปว่า สังฆราชาจะยอมแลกเรากับความดำรงคงอยู่ของปาฮัวแล้วสวัสดิภาพส่วนตัวของสังฆราชาเองหรือไม่ โอ้อาตาเปไม่ราร้อง เธอหัวเราะเศร้าๆ <laughs> เจ้าอย่าประหลาดใจเจ้าผู้มีผมสีทองและตาสีฟ้า เพราะสังฆราชารู้ดีเท่าๆกับที่เจ้ามาซูบีต้องการอะไรในเมืองนี้ ไม่ราแต่ท่านเป็นภิกษุณีและหัวหน้าฝ่ายศาสนาที่ชาวปาหัวทั้งหลายจะขาดเสียไม่ได้อาตาเปศาสนามีความหมายอะไรในเมื่อหูของคนเรามีไว้สำหรับฟังแต่เรื่องงมงายตำแหน่งภิกษุณีของเรามีความหมายอะไรในเมื่อจะเป็นประโยชน์แก่สังฆราชามากกว่าในฐานะของกำนันแก่มาซูบีเสียงระฆังกังวานมาถี่และดังกว่าครั้งแรก อาตาเปเงี่ยหูฟังอยู่สักครู่ก็ถอนใจ ฟังเถอะฟังให้ดีโกฮิมา ไปถึงที่นั่นแล้วและนั่นเป็นคำตอบของสังฆราชาที่ให้แก่ความปรารถนาของเราท่ามกลางราตรีการอันเงียบสงัดและเยือกเย็นเสียงระฆังเหล่านั้นเหมือนจะเป็นสัญญาณของเทวทูตที่ท้าทาย มันก้องกังวานไปในอากาศเหมือนนครปาหัว ประชาชนพลเมืองทั้งปวงคงจะได้ยินกันทั่ว และนั่นเองคือข้อที่ทำให้อาตาเปขัดใจ ข้าพเจ้าแลเห็นสีหน้าของเธอเปลี่ยนไปทีละน้อยทีละน้อยจากหญิงงามพร้อมด้วยความอ่อนโยนและเมตตาไปเป็นนางพญาผู้ไว้ยศและกล้าวกระด้าง ซึ่งราชสวนี อันควรแก่ความขลังความศักดิ์สิทธิ์ถูกฝ่าฝืน นี่คือแม่เสือร้าย ในอารมณ์ที่แลเห็นลูกถูกข่มเหงหรือนาคราชที่ถูกตีที่ขนดหาง นี่คือทุกสิ่งทุกอย่างซึ่งเป็นตัวแทนของความรุนแรงแห่งลมสลาตันอันไม่ยอมให้อะไรขวางหน้าได้ แต่อาตาเปปล่อยให้ธาตุแท้ของเธอปรากฏออกมาแก่ตาเราแวบเดียวเท่านั้นกำลังที่เรามองดูความเปลี่ยนแปลงไปอย่างกระทันหันของเธออยู่ด้วยความประหวั่นพรั่นพรึงแทนเตเปกสังฆราชานั่นเองเสียงอาตาเปก็ดังขึ้นระคนปนเปด้วยเสียงหัวเราะอย่างขบขันและขมขื่น <laughs> สังฆราชาคงจะคิดว่า อวสานแห่งยุคและสมัยของเรามาถึงแล้วเขาคงคิดว่าจะฉวยโอกาสจากความหวาดกลัวของราษฎรพลเมืองเหล่านั้น ที่มีต่อคำทำนายอันมีมาแต่ดึกดำบรรพ์ มาทำลายฐานะและอำนาจของเราได้ แต่คอยดูต่อไปคอยดูกัน เวลาจะพิสูจน์ให้เห็นได้เองว่าใครแน่ เขาหรือเราที่เป็นใหญ่อยู่ในปาหัวเวลานี้แต่อะไรกันแน่อาตาเปที่ทำให้ท่านเชื่อเหลือเกินว่ามาซูบีจะพาบริวารของมันกลับมารุกรานปาหัวอีกข้าพเจ้าเอ่ยขึ้นเบาๆ เธอตอบด้วยเสียงดุดันว่า จะมีอะไรนอกจากความเข้าใจของเราที่มีต่อธรรมชาติของมนุษย์โดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้ชายจะมีอะไรนอกจากเราผู้ว่ามาซูบีต้องการเรา สองคราวก่อนมันแตกพ่ายยับเยินหนีหัวซุกหัวซุนไปก็เพราะได้พลเมืองผู้ภักดีมีศรัทธาต่อเราช่วยกันป้องกันปาหัวไว้ได้ บัดนี้การมาของมันท่านสอดคล้องกับคำทำนายคู่บ้านคู่เมืองเหล่านั้นทุกคนพากันกลัว ถ้ามาซูบีโจมตีปาหัวอีกเมื่อใด ความแตกแยกสามัคคีที่สังฆราชก่อขึ้นครั้งนี้จะทำให้ประชาชนพลเมืองไม่มีทางจะต้านมันไว้ได้ ไม่รา ถ้าเช่นนั้นพวกเราก็เสียใจอาตาเปที่การมาของพวกเราครั้งนี้เท่ากับนำความเดือดร้อนรำคาญมาสู่ท่านและชาวปาหัวอาตาเปหัวเราะอย่างขื่นขม <laughs> จะไปเสียใจทำไมสิ่งใดจะเกิดมันย่อมเกิด เราไม่เคยหวั่นวิตกเราไม่เคยเกรงกลัวตัวเราเสียอีกที่รู้สึกละอายที่ให้การต้อนรับพวกเจ้าด้วยเรื่องส่วนตัวของเรา ทำให้หม่นหมองไปเช่นนั้น จงใช้เวลาของเจ้าให้สุขสำราญเจ้าผู้เป็นบุตรบุญธรรมของอวาโมระหว่างที่อยู่ในปาหัวเวลาเหล่านั้นอาจสั้นแต่เราขอรับรองว่าอันตรายใดๆจะไม่เกิดแก่พวกเจ้า เราจะพยายามส่งพวกเจ้าออกไปให้พ้นจากปาหัวด้วยความปลอดภัยก่อนที่เหตุร้ายจะเกิดขึ้นและเราจะต้องเผชิญกับมันต่อไปแต่ลำพังคนเดียว วาจาเหล่านั้นส่งความรู้สึกเสียวสถานเข้าไปในหัวใจของข้าพเจ้า เพราะกังวานเสียงที่เต็มไปด้วยความเปล่าเปลี่ยวว้าเหวและวังเวงเหมือนในโลกนี้มีแต่เธอเดียวดาย เหลียวไปดูหน้าคนอื่นๆก็ เหมือนจะรู้สึกอย่างเดียวกันแต่ก่อนที่เราจะทันพูดอะไรไปอาตาเปก็หันไปสั่นของสั่งแขวนอยู่ในระหว่างขายางข้างช่องบัญชรนั้นขึ้น3 ครั้ง ยังไม่ทันจะสิ้นเสียงดีสาวกของเธอคนที่นำเราเข้ามาครั้งแรกก็ปรากฏขึ้นอีกครั้งอาตาเปสั่งด้วยเสียงเศร้าๆว่าพาคนเหล่านี้ไปพักที่ศาลารับแขกของเรา อาคาดีดูแลการกินอยู่หลับนอนของเขาระหว่างอยู่ที่นี่เป็นอย่างดีที่สุดที่เจ้าจะจัดได้เขาอยากรู้อะไรให้รู้เขาต้องการดูอะไรให้ดูพรุ่งนี้ให้โกฮิมาเป็นคนรับภาระต่อไปไม่ราแต่เราจะมีโอกาสพบท่านอีกเมื่อไหร่อาตาเปพบเราเจ้าต้องการพบทำไมเธอหันมาอย่างประหลาดใจมีอะไรหลายอย่างเหลือเกินที่พวกเราอย่างไม่เข้าใจและท่านคนเดียวเท่านั้นจะให้ความสว่างแก่พวกเราได้ เป็นคำตอบของไมราอาตาเปได้ฟังก็ยิ้มละไม ถ้าเช่นนั้นก็เอาไว้พรุ่งนี้ภายหลังที่เจ้าเที่ยวชมนครปาฮัวของเราแล้ว จากอาสมของอาตาเป อาคาดีพาเราผ่านสนามหญ้าเดินลงบันไดหินไปตามเชิงเขาประมาณ20ชั้น ข้ามสะพานยาวราว10 เมตรก็ถึงกุฏิเล็กๆหลังหนึ่งตั้งอยู่กลางลานซึ่งกว้างประมาณไร่เศษมีกำแพงหินเตี้ยๆและเถาองุ่นซึ่งเลื้อยยั้วเยี้ยอยู่บนร้านโดยรอบกุฏินั้นสีด้าใหญ่ต้นหนึ่งที่ไม่มีใครประมาณอายุของมันได้ตั้งอยู่หลังกุฏินั้นออกไปเป็นฉากกำบังลมที่พัดแรงมาจากทิศเหนือได้เป็นอย่างดี อาคาดีเปิดประตูกุฏินั้น เข้าไปไขไฟแก๊สที่รีเอาไว้เหนือศีรษะรูปนกอินทรีทองคำ ซึ่งตั้งอยู่กลางห้องให้สว่างขณะนั้นเองเราจึงแลเห็นว่าภายในกุฏินั้นเป็นห้องกว้างโดยตลอดมีแต่ฉากที่สลัก จากไม้มะฮอกกานีเป็นรูปสัตว์รูปต้นไม้และดาวนพเคราะห์ต่างๆกันกั้นมุมห้องไว้แห่งหนึ่งภายในนั้นไม่มีเครื่องประดับประดาอะไรมากมายนักนอกจากแท่นตั้งถาดกำยานโต๊ะและม้านั่งอันล้วนแล้วแต่ทำด้วยทองคำอาสนะสำหรับนอนลาดด้วยพรมอย่างหนา 4-5 ที่นอกนั้นก็เป็นเชิงเทียนสูงท่วมศีรษะตั้งไว้ตามสี่มุมห้องหน้าต่างบานหนึ่งกว้างและกรุไปด้วยลูกกรงทองคำคดกลิดและดัดเป็นรูปสัตว์ต่างๆอย่างสวยงามเปิดออกไปสู่ตัวเมืองข้างล่าง อาคาดีพาเราเดินไปที่หน้าต่างนั้นชี้ลงไปยังอาคารบ้านเรือนที่สว่างไสวไปด้วยแสงไฟเหมือนคืนวันเฉลิมพระชนมพรรษาแต่สมัยโบราณครั้นแล้วก็พึมพำว่าจากที่นี่ท่านจะแลเห็นปาหัวทั้งตัวเมืองได้สุดสายตาในเวลากลางคืนซึ่งมีแต่แสงไฟและในเวลากลางวันอันมีแต่แสงทองท่านจะต้องอยู่ที่นี่ต่อไปจนกว่าอาตาเปจะสั่งเปลี่ยนแปลงใหม่เชิญท่านพักกันตามสบายประเดี๋ยวเราจะไปให้คนยกอาหารและเครื่องดื่มเข้ามา นอกจากนั้นถ้าท่านต้องการอะไรไม่ว่าเวลากลางคืนหรือกลางวันลั่นของนั่นขึ้น3 ครั้งจะมีคนมาปฏิบัติตามคำสั่งของท่าน ให้สมปรารถนาไมราเอ่ยขึ้นว่าบอกฉันหน่อยอาคาดีว่าแต่ก่อนมาที่นี่เป็นอะไรอาคาดีก่อนแกจะจากปาหัวไปอยู่ป่าอยู่ดงที่นี่เป็นที่อยู่ของอวาโมไมราแต่อวาโมมาเกี่ยวข้องอะไรกับอาตาเปอาคาดีอาตาเปเป็นเชื้อสายคนสุดท้ายของกษัตริย์ชาวมายาซึ่งถูกส่งมาเป็นภิกษุณีประจำวิหารสุริยเทพอยู่ที่นี่และอวาโมเป็นคนที่สนับสนุนให้เธอเป็นหัวหน้าทางศาสนามีอำนาจเหนือเตเปกสังฆราชา ซึ่งเป็นเชื้อสายของกษัตริย์ชาวอินคาดร.สมิธถ้าเช่นนั้นปาหัวก็ถูกปกครองด้วยสองบุคคลและสองศาสนาอาคาดี จะว่าถูกอย่างที่พูดก็ได้แต่ในปาหัวเราผู้หญิงมีอำนาจกว่าผู้ชายเป็นใหญ่กว่าผู้ชายโอ้ยถึงที่ไหนๆก็เหมือนกันทั้งนั้นแหละคุณนายเมืองไหนผู้ชายพยายามจะเบ่งขึ้นมาเป็นใหญ่ตาเกิ้ลไม่เคยเห็นรอดไปได้สักรายกะเหรี่ยงชราพึมพำพลางก็ส่ายหน้าอยู่ไปมาด็อกเตอร์สมิธขอให้ฉันถามอีกสักข้อเถอะอาคาดีว่าไฟที่เราเห็นสว่างไสวอยู่ทั่วป่าหัวข้างล่างน่ะเป็นไฟแก๊สทั้งนั้นหรืออาคาดี ใช่ถามทำไม ท่านประหลาดอัศจรรย์อะไรฉันถามเพราะคิดไม่ถึงว่าในป่าหัวจะมีความสะดวกสมัยใหม่อย่างนั้นใช่อาคาดีได้ฟังก็หัวเราะ <laughs> ตั้งแต่เราจำความได้ป่าหัวก็มีไฟแก๊สใช้แล้วปู่ย่าตายายก่อนหน้าเราขึ้นไปต่างก็พูดอย่างเดียวกันความจริงนั้นเขาว่าไฟแก๊สมีใช้มาพร้อมกับกำเนิดของป่าหัวด็อกเตอร์สมิธนั่นเป็นไปได้อย่างไรอาคาดีปาหัวซึ่งไม่มีการติดต่อกับโลกภายนอกตั้งอยู่โดดเดี่ยวแต่ในป่าใหญ่ใจกลางทวีปอเมริกาใต้มาหลายร้อยปีบางทีอาจจะนานกว่านั้นบอกฉันหน่อยว่าเอาไฟแก๊สมาจากไหนอาคาดี ท่านสงสัยเพราะท่านไม่รู้ว่าพวกเราชาวอินคารู้จักใช้แก๊สมาหลายร้อยปีแล้ว อย่าประหลาดใจถ้าเราจะบอกว่าชาวมายาบรรพบุรุษของอาตาเปมีหอดูดาวอาจคำนวณกำหนดเวลาสุริยคราสและจันทรคราสได้อย่าประหลาดใจเหมือนกันถ้าท่านรู้ว่าพวกชาวปาหัวรู้จักวิชาอาบยาศพคนตายไม่ให้เน่าเปื่อยเมื่อเป็นรูปร่างหน้าตาเป็นอย่างไรตายแล้วหน้าตาก็ยังอย่างนั้นจะต่างกันที่แต่หายใจไม่ได้อ๋อเหมือนมัมมี่ในห่วงซุยของกษัตริย์อียิปต์โบราณไม่ราฉันอย่างสงสัยกัปตันยุทธนาเว้นไว้แต่จะไม่เห็นกับตาตัวเองอาคาดีท่านจะได้เห็นด้วยตาเองถ้าบอกให้โกฮิมาพาไปวิหารของสุริยเทพในวันพรุ่งนี้ไม่ราแน่ทีเดียวเราจะบอกให้โกฮิมาในข้อนั้นเมื่ออาคาดีสาวกก้นกุฏิของอาตาเปออกไปได้ไม่ช้าไม่นานหญิงสาวในชุดขาวและรุ่นราวคราวเดียวกันกับหล่อน 3-4 คนก็ยกภาชนะใส่อาหารต่างๆกันและเหยือกเครื่องดื่มเข้ามาตั้งแต่ละอย่างล้วนประกอบไปด้วยเนื้อสัตว์และใส่เครื่องเทศอย่างโอชะภาชนะแต่ละชิ้นล้วนทำด้วยทองคำธรรมชาติสุดปลั่งฝีมือประณีตและลวดลายงดงามอย่างหาเสมอเหมือนไม่ได้ตาเกิ้ลดื่มไปพิจารณาไปพลางก็พึมพำว่าแต่แรกมาตาเกิ้ลคิดว่าไอ้ตีนโตมันสูบกัญชาเพลินไปถึงได้เผลอถึงเมืองนี้ยังกะเป็นเมืองวิมานสวรรค์เดี๋ยวนี้ตาเกิ้ลเชื่อแล้วซ้ำยังเห็นว่ามันพูดน้อยเกินไป เมืองไทยเมืองทองของไทยยังไม่เต็มไปด้วยทองจริงๆอย่างเมืองนี้เลยนายถ้าไม่เป็นเพราะยายตาเกิ้ลคงจะขอสมัครเป็นลูกศิษย์คุณนายยายชีอยู่ที่นี่อีกคน <laughs> แล้วนานไปแกก็คงเป็นชีกอไม่ราเสริมพลางก็หัวเราะคนอื่นๆก็พลอยหัวเราะตาม ถ้าเป็นอย่างอวาโมว่าก็น่าประหลาดเหลือเกินที่ผู้หญิงอายุ100 ปีจะยังดูเป็นสาวและสดใสราวกับอยู่ในวัยต้น30อย่างนั้นผมคงอ่านสาว 2,000 ปีของเซอร์เอสไรเดอร์แฮกการ์ดและเคยอ่าน Lost Horizon ของเจมส์ฮิลตัน แต่ตัวละครของสองเรื่องนั้นก็เป็นนิยาย ในขณะที่อาตาเปเป็นความจริงและผู้หญิงแท้ที่เราเห็นแก่ตาของเราเองเป็นไปได้ไหมครับไมราว่าปาหัวจะเป็นเหมือนชังการิล่าหรือนครโคไมราถอนใจฉันสงสัยคุณศักดิ์ถ้าหากจริงอย่างอวาโมว่าถ้าอายุอาตาเปกว่า100 ปีมันก็จะต้องเป็นอย่างหนึ่งอย่างใดในสองอย่างนี้คือชุบตัวอย่างสาว 2,000 ปีหรืออากาศในปาหัวเหมือนชังการิล่าดร.สมิธหัวเราะ <laughs> เอาล่ะข้อนั้นเราคงจะได้รู้กันต่อไปไม่ราอย่างเดียวกับปัญหาชาวอินคาพวกนี้รู้จักวิธีใช้แก๊สมาก่อนเรา และอย่างเดียวกันกับอาบศพด้วยน้ำยาให้เป็นมัมมี่เหมือนอียิปต์สมัยโบราณ ขณะนั้นเสียงระฆังกังวานตามลมมาอีกอย่างเยือกเย็นไม่ราสถานนิดๆขณะที่เอ่ยขึ้นว่าเสียงระฆังนั่นอีกแล้วฉันไม่อยากได้ยินอย่างเดียวกับอาตาเปเหมือนกันมันฟังดูชอบกลยังกับเวลาคนเราจะเอาศพลงหลุมหรือจะทำพิธีส่งวิญญาณของคนตายตาเกิลสะกดอกสะกดใจพยายามหลับเอาแรงอย่างนายทหารเรืองกับตาเกิลดีกว่าคุณนายไม่ราไปคิดถึงมันทำไมเสียงระฆังนั่นกลัวมันทำไมในเมื่อไม่มีเสียงหมาหอนประสานเสียงเพียงแต่ระฆังอย่างเดียวกล่อมให้เราหลับสบายเหมือนกัน ประมาณอีกครึ่งชั่วโมงต่อมาทั้งไมระดร.สมิธร้อยเอกเรืองยุทธนาและตาเกิลก็หลับสนิทแต่ความคิดหลายอย่างที่รบกวนอยู่ภายในทำให้ตาและใจของข้าพเจ้ายังตื่นอยู่เต็มที่ท่ามกลางห้องซึ่งไฟแก๊สที่รีไว้ดับไปเมื่อสักครู่ แสงสว่างจากดวงดาวที่เป็นประกายระยิบระยับอยู่ในท้องฟ้าอันปลอดโปร่งส่องลงมาสลัวสลัว ข้าพเจ้าพลิกตัวแล้วพลิกตัวอีกโดยไม่สามารถจะหลับลงได้เดี๋ยวคิดถึงบ้านซึ่งอยู่ห่างไกลออกไปหลายพันไมล์เดี๋ยววาดภาพเห็นอวาโมโรเบโตและมาซูบีในท่วงทีกิริยาต่างๆกัน ครั้นแล้วก็หวนกลับมานึกถึงอาตาเปพร้อมด้วยสีหน้าที่เศร้าพร้อมด้วยน้ำเสียงซึ่งบอกถึงความว้าเหวในที่สุดก็อดคิดไม่ได้ว่า พวกเราจะทำอย่างไรในกรณีที่มาซูบีเข้าโจมตีนครปาฮัวอีกครั้งบางทีเราก็อาจจะอยู่ที่นั่นแต่จะอยู่หรือไปไม่สำคัญปัญหาอยู่ที่ข้าพเจ้าไม่สามารถจะคิดถึงเธอในฐานะที่โดดเดี่ยวเดียวดายอยู่ในระหว่างมนุษย์และภัยเหล่านั้นได้หลายชั่วโมงผ่านไปเมื่อเห็นว่าการหลับนอนไม่สามารถจะเป็นได้จริงข้าพเจ้าก็ลุกขึ้นและเดินไปยืนอยู่ที่หน้าต่างด้านนั้นบรรดาแสงไฟในตัวเมืองดับมืดไปหมดแล้วมีแต่แววประกายวาววับของวิหารสุริยเทพซึ่งตั้งอยู่เหนืออาสมของอาตาเปห่างออกไปทางทิศตะวันออกในระยะทางราวไมล์เศษประกายเหล่านั้นคงจะเกิดจากแสงดาวกระทบกับยอดวิหารขณะเดียวกันมันก็อาจจะเกิดจากแสงไฟที่จุดบูชาไว้ภายในใกล้เข้ามาอาสมของอาตาเปตั้งตะคุ่มอยู่เหนือเนินสูงทาบกับท้องฟ้าเบื้องบนมืดและเงียบเหมือนไม่มีคนอยู่แต่ข้าพเจ้าก็รู้ดีว่าภายในอาสมนั้นหญิงผู้หนึ่งซึ่งชั่วชีวิตอุทิศให้แก่ความผาสุกและสวัสดิภาพของชาวปาหัวคงจะต้องกำลังสวดภาวนาหรือนอนหลับหลับตื่นตื่นภาวะผวังถึงภัยซึ่งเธอรู้ดีกว่าใครๆว่า วันหนึ่งมันจะมาถึงขณะนั้นเองข้าพเจ้าก็ได้คิดว่าชั่วชีวิตไม่เคยบากหน้าหนีผู้ที่อยู่ในอันตรายปล่อยให้มันรับเคราะห์แต่ลำพังคนเดียวอาตาเปอาจจะไม่มีอะไรเกี่ยวข้องกับเรามาก่อนแต่ข้าพเจ้าก็เคยเสี่ยงชีวิตมาแล้วในการช่วยผู้ที่อยู่ในความเดือดร้อนแม้กระทั่งบางรายไม่เคยคิดว่าจะมีชีวิตอยู่ในโลกนี้ด้วยซ้ำไปเมื่อได้ยินและตกลงใจเช่นนั้นแล้วก็ปลอดโปร่งสามารถล้มตัวลงนอนและหลับไปได้สนิทจนกระทั่งรุ่งสว่าง